เมื่อฝอยเหล็กแตกกัน ฝอยเปลี่ยนหรือไม่อย่างไรโอ้โหเหตุใดที่เป็นเช่นนั้น ดูคำตอบ ดูคำถาม เมื่อฝอยเหล็กแตกกันครับฝอยเหล็กเปลี่ยนแปลงหรือไม่อย่างไรเหตุใดจึงเป็นเช่นนั้นกี่คำตอบกี่คำถามครับ เดี๋ยวครูจะให้เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมีเวลาอีกประมาณสัก สองสามนาทีเดี๋ยวเราจะภาพมาให้นักเรียนเขียนเป็นโจทย์ ซึ่งเรียนก็ครูคิดว่าเรียนทำได้ เชื่อครูไหมล่ะ ไม่เชื่อใช่ไหม ไม่เชื่อก็อย่าเชื่อ <laughs> ก็วันนี้ขอขอบใจนักเรียนสามทับสามนะครับที่ได้บริจาคฝอยเหล็กนะ ฝอยเหล็กโบราณหนึ่งกำ ปีหน้าค่อยใช้ใหม่ครับ นักเรียนคนใดก็จะใช้ขัดหม้อในวิชากิจกรรม <laughs> งานบ้านก็มารับได้นะ <laughs> ไม่เอานะแหม หายากฝอยโบราณเนี่ยใช้ทดลองวิทยาศาสตร์อย่างเดียว นะครับอ้าวเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ฝอยเหล็กแตกการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ครับ เมื่อฝอยเหล็กแตกการฝอยเหล็กฝอยเปลี่ยนแปลงไหม อ๋อไม่รู้ได้ไงอ่ะ เออ เมื่อกี้เห็นอยู่จ่าจ่าตอบว่าไม่รู้ชื่ออะไรครับ ตกเลยให้ตกเลย เมื่อฝอยเหล็กแตกกันฝอยเปลี่ยนแปลงไหม เปลี่ยนไหมครับ ฝอยเปลี่ยนนะฝอยอย่าลืมเขียนด้วยนะครับฝอยเปลี่ยนนะครับโอ้ยเขินเขินเขิน ฝอยเปลี่ยนนะครับฝอยเปลี่ยนแปลง นี่นี่นี่พอเลิกเล่นแล้วเขาเปลี่ยนคำถามแล้ว แล้วโจทย์หรือยัง โจทย์โจทย์เขียนยัง อ่า ฝอยเปลี่ยนแปลงอย่าลืมเขียนฝอยไปด้วยนะครับ ฝอยเหล็กเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงอย่างไร เอออ่านไม่ทันอ่านไม่ทัน <laughs> อ่านไม่ทันอ่านไม่ทันครับ ฝอยเปลี่ยนแปลงฝอยเป็นยังไงครับเปลี่ยนแปลงยังไง อ่ามีไฟ ฝอยเหล็กเป็นไงครับ ไอ้แดงแดงไฟแดงแดงนี่คือมันทำไมถึงแดงครับ อะไรติดไฟ อะไรติดไฟครับ อ่าฝอยเหล็กติดไฟนะ เหล็กยังติดไฟเลยคิดดู อย่าคิดเร็วอย่าหัวเราะสิ อย่าหัวเราะ แค่พูดแค่นั้นก็หัวเราะแล้ว เปลี่ยนแปลงฝอยเหล็กจะ อ่ามีควันไหมควันไหมมีควันไหม โอ้โหต้องให้ทางให้ตอบด้วย ขาดไหมขาดไหม สายนั้นนะขาดแต่สายอื่นไม่ขาด เพราะอะไร ทำไมถึงหลอดไฟดับ ตรงนี้แหละยากตอบยากใครจะตอบได้ ตอบถูกนี่ให้เลย ให้เลย ให้เลย หนึ่งคะแนนให้เลย อ้าวถือว่าไม่สำคัญเหรอครูถามว่าสี่สิบเก้านี่ได้อะไร ศูนย์นะครับอีกคะแนนเดียว อีกคะแนนเดียวศูนย์ สี่สิบเก้า ศูนย์ เจ็ดสิบเก้าอะไร สามจุดห้าจะได้สี่แล้วอีกคะแนนคอนไม่ได้ ให้ไม่ได้จริงๆ แต่เกิดเป็น เจ็ดสิบเก้าจุดห้าเนี่ยพอให้ เจ็ดสิบเก้าจุดห้านะให้แต่เจ็ดสิบเก้าเสียใจด้วยนะครับไม่ให้ ไม่ต้องมาหน้าด้านขอนะ เจ็ดสิบเก้า หกสิบเก้า ห้าสิบเก้า สี่สิบเก้าไม่ต้องมาขอเลยเสียใจด้วย ของของครูเนี่ยสุขภาพดี ขี้เหนียว ถ้าเกิดขี้ไม่เหนียวเนี่ยท้องร่วงแสดงว่าทานของมาไม่ดี ต้องเข้าโรงพยาบาล อ่าก็พูดถึงเรื่องนี้ไงคะแนนไง อ้าวต่อไปครับคำถามต่อไปคือเหตุใดที่เป็นเช่นนั้นเอาละสิ เหตุใดถึงฝอยฝอยเหล็กแดงแล้วมี ควัน เพราะว่า เราพูดเราต้องพูดถึงเราต้องพูดถึงอะไรครับ อะไรทำให้ไฟดับเอ้ยอะไรให้ไฟสว่าง อะไรทำให้ฝอยมันแดงอะไรครับ ฟังดีๆ listen listen ต้องพูดภาษาอังกฤษเพราะพวกนี้เรียนภาษาอังกฤษมายกๆอะไรทำให้ หลอดไฟสว่าง กระแสไฟฟ้าจาก ถ่านเลอถ่านเลอสี่ก้อนถ่านหรืออะไร เออ กระแสจากกระแสไฟฟ้าจากแบตเตอรี่นะครับ อ่าแล้วต่อไงอีก ต่อไงอีก ตัวการที่ทำให้ หลอดไฟสว่างก็คือกระแสไฟจากแบตเตอรี่แบตเตอรี่นะครับ ทีนี้ ทำไมหลอดไฟมัน ดับล่ะ มันขาดหรือเปล่า ไม่ขาดแต่แสดงว่ามีกระแสไฟฟ้าไปไหม กระแสไฟฟ้าไม่ไปแสดงว่ามีความต้านทานเป็นไงครับ อ่าถูกต้องเพราะมีความต้านทานมาก ตรงไหนที่มีความต้านทานน้อย ตรงไหนเอ่ยหลอดไฟมีความต้านทานมากแต่ตรงไหนที่มีความต้านทานน้อยครับ ตรงฝอยขัดมอดมันทำไมกัน แตะกันนั่นเอง เมื่อสายเอ่อเมื่อฝอยเมื่อสายไฟเมื่อมาแตะกันใช่ไหมเมื่อฝอยมาแตะกันตรงนั้นเป็นจุดที่มีความต้านทานน้อยกระแสไฟฟ้าจะมามากที่สุด ไม่ไปที่หลอดไฟหลอดไฟจึงดับ เมื่อกระแสไฟฟ้ามามากก็จะเปลี่ยนเป็นพลังงานเป็นพลังงานอะไร พลังงานจากกระแสไฟฟ้าจะเปลี่ยนเป็นพลังงานความร้อนและพลังงาน อะไรที่มันวาบขึ้นมาอะไรพลังงานอะไร ไอ้วาบขึ้นมาให้เห็นนี่นะวาบขึ้นมานี่คือแสงพลังงานอะไร ฟังดีๆพลังงานอะไรครับเมื่อกี้มีพลังงานความร้อนนะ ล้ออ่าแล้วก็ อะไรนะฝอยมันติดวาบขึ้นมาพลังงานอะไรครับ อืม ตัดไปตัวหนึ่งพลังงานอะไร วาบพลังงานอะไร พลังงานแสงครับไม่ถูกเหรอใช่ป่ะ ใช่ไหม ฝอยมันติดไฟ วูบขึ้นมา มันก็จะเปลี่ยนเป็นพลังงานความร้อนและพลังงานแสงในที่สุดโอ้โหเป็นจะได้คำตอบนี้ เกือบหมดเวลาพอดีเลย ยาวไม่ได้ อ่าอ่า กว่าจะได้คำตอบนี้อืแต่ก็ยังดีที่ตอบได้ ก็นับว่าเก่งพอสมควร หวังว่าคงจะเข้าใจแล้วนะครับทำไมไฟทำไมถึงไฟไหม้บ้าน เข้าใจยัง เข้าใจไหมครับว่าตระหนักหรือยังครับว่าไฟไหม้บ้านเกิดจากอะไร เออเพราะฉะนั้นต้องดูนะกลับไปดูสายไฟที่บ้านเรานะครับ มันเปื่อยหรือเปล่า มันมันเปื่อยไหมถ้าเกิดเปื่อยก็เปลี่ยนซะนะครับ ไม่กี่ตังค์หรอกไม่กี่พันหรอกดีกว่าหมดตูดเลย เหลือแต่เหลือแต่ร่อนจ้อนวิ่งเยี่ยวเยี่ยวเกงในชั้นเดียวดูที่ที่ออกทางทีวี เห็นไหม อย่าว่าแต่คนอื่นครูยังไม่เปลี่ยนเลยตั้งสิบกว่าปีเลย <laughs> บ้านครูยังยี่สิบไปแต่ยังครับ เล่นมัน <laughs> มัน มันอ่าออกมามาลุกเลยลุกเลยวุบวุบวุบนะนะ อย่าลืมไปทำเล่นที่บ้านนะฮะสายไฟบ้านเราเลยลอง <laughs> ระเบิดปั๊บเลยนะเสียงดังแล้วมากเลยนะ เสียงดังมากเลยนะครับไฟบ้านน่ะสายสองสายแตกกันนะอย่าไปเล่นนะ พอแตกกันปุ๊บดังมันดังมากเลยแล้วก็จะทำให้เธอตกใจ แล้วเกิดการโดนไฟดูด <laughs> ครูไม่อยากไปทาน น้ำหวานที่งานวัดบ้านเธอ <laughs> ข้าวต้มข้าวเต้มอะไรเนี่ยเกี๊ยวเกี๊ยวมา ฮะกระเพาะปลาแล้วไปพันทำไมนะปะโถเอ้ยไม่ได้ให้พันเลย อือเวลาหมดหมดเวลาพอดีแล้ว นะเป๊ะเลยเวลาหมดหมดไปเลย อ่ะ นะครับ สนุกสนานพอสมควรนะครับสำหรับวิชานี้นะก็ได้ความรู้ไปแล้วนะครับหวังไว้ว่านะครับคงจะนำความรู้อันนี้นะครับไปใช้ในชีวิตประจำวันเราได้ ก็กลับไปบ้านตรวจดูนะครับสายไฟนะตามสายไฟนี่มัน ฉีกขาดหรือยังซ่อมเสียนะครับถ้าเกิดยังไม่อยากเหลือแต่ตัวนะครับ <laughs> พบกันใหม่ครับวันจันทร์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อ๋ออย่าลืมนะครับมาไปซะแล้วจะให้